โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ ติว NL โดยพี่ซีนะครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL สอง Day ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แล้วนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่อง Pediatric Neuro เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Hydrocephalus นั่นเองนะครับ Hydrocephalus เนี่ยนะครับ ก็คือจะแบ่ง ถ้าเอาง่ายๆก็จะมีเป็น communicating hydrocephalus และก็ non communicating hydrocephalus นั่นเองนะครับ โดยคำว่า communicating เนี่ยมันก็แปลถึงว่าการเชื่อมต่อกันได้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย communicating hydrocephalus เนี่ยมันก็หมายถึงว่ามันเป็นความผิดปกติ ที่อาจจะทำให้เกิด ซี เอส เอฟ เนี่ยมัน production เพิ่มมากขึ้น หรือว่าการ absorption มันลดลงปริมาณมันเลยเยอะขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ ซี เอส เอฟ เนี่ยเยอะทำให้อ่า ventricle น่ะมัน dilate ทั้งหมดเลยนั่นเอง และ ventricle แต่ละอันเนี่ยก็เชื่อมต่อกันได้ ไม่ได้มีจุดที่มันอุดตันอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น non communicating hydrocephalus เนี่ย อันเนี้ยสาเหตุมันมีการ obstruct นะครับ ซึ่งการ obstruct นั้นเนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งจาก congenital นะครับ ซึ่งมันจะเป็นพวกซินโดรมอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ขอไม่ลงรายละเอียดละกัน ซึ่งมันจะลึกไป แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น acquired ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวก brain tumor ต่างๆนะครับ ซึ่งมันไปอุดตันแล้วทำให้เกิดการ obstruct นะครับ พอ obstruct ซี เอส เอฟ มันไหลผ่านไม่ได้ จุดที่มันเหนือต่อการ obstruct มันก็เกิดการ dilate นั่นเองนะครับ ลงไปตรงมาอ่ะทีนี้คนไข้ที่เป็น hydrocephalus เนี่ยจะมีอาการยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกก็คืออาการของ increased intracranial pressure นั่นเอง จะมีอะไรบ้างล่ะ ก็มีปวดหัว มีคลื่นไส้อาเจียนนะ ถ้าตรวจ fundoscopic นะ ดู eye ground จะเห็นลักษณะ papilledema นะ papilledema คืออะไร คือลักษณะของ optic disc ที่มันมีการ blur margin อ่า ปกติ ปกติเวลาเราส่อง fundoscopic ใช่ไหมครับ disc ของของคนไข้เนี่ยมันก็จะเห็นขอบเขตชัดเจนนะครับ แต่คนที่เป็น papilledema เนี่ยมันจะมีขอบไอ้ตรง disc อะมันเบลอออกไปนะครับอืมประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมี abducens nerve palsy ได้นะครับ abducens nerve คือ ซี เอ็น หก นั่นเอง cranial nerve หกนะ cranial nerve หกทำหน้าที่อะไร ก็คือทำหน้าที่ในการ lateral gaze นะครับ หมายถึงว่าอ่ามองออกนอกอ่าน้องน่าจะพอเข้าใจเนาะ มองออกนอกไม่ได้ โอเคไหมครับ นะ แล้วก็จะมี abnormal gait ได้นะครับ มี impaired consciousness แล้วก็ Cushing triad ได้นะ Cushing triad เนี่ย ใครพอจำได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็คือ Cushing triad นะ ถ้าจำง่ายๆนะครับ ก็คือตรงข้ามกับพวกช็อกอะครับ ความดันปกติช็อกจะเป็นไง ความดันช็อกมันจะ พี บี บี พี จะ drop ใช่ไหม Cushing triad อะความดันมันจะสูงนะครับ อ่า คนที่ช็อกบางทีจะเป็นไงครับ อ่า หายใจเร็วๆใช่ไหม แต่ Cushing triad เนี่ย การหายใจอะมันจะ irregular นะครับ หรือว่าต่ำลงได้นะครับ แล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งนะ น่าจะเป็น อ๋อ heart rate ใช่ไหม heart rate ถ้าเป็นช็อกเนี่ย heart rate จะสูงใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Cushing triad เนี่ย heart rate จะต่ำนะครับโดยสรุป triad มีอะไรบ้าง ความดันสูงนะ irregular หายใจ irregular นะครับ แล้วก็ bradycardia นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นใน infant นะครับ จะพบลักษณะเป็น macrocephaly ได้ ก็คือจะหัวโตแบบในภาพเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่า fontanelle มันยังปิดไม่สนิทนะ เออ หรือมันยังไม่ปิดนั่นเองอะ่ะ ดังนั้นพอมันมี hydrocephalus เกิดขึ้น หัวมันก็โตโตโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้ได้นะครับ นะ โดยปกติปกติถ้า macrocephaly เนี่ย นิยามก็จะประมาณมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไทนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ tense fontanelle นะ เออ ก็คือถ้า anterior fontanelle ถ้าเราถ้าเราลองกดดูแล้วก็จะเห็นว่าอุ้ยมันตึงๆ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็น setting sun setting sun eye ได้นะครับ setting sun eye เนี่ยหมายถึงว่าลักษณะของตาเนี่ยที่เหมือนกับพระอาทิตย์อ่ะมันกำลังจะตกนะ หรือไม่รู้ว่าพี่ไม่แน่ใจว่าแปลว่าพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นนะ แต่คือน้องพอเห็นภาพไหมเนี่ยครับ ก็คือเป็นเป็นตาดำเนี่ยที่มันแบบว่ามองลงล่างอ่ะนะครับดังนั้นมันเหมือนลักษณะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เหมือนพระอาทิตย์กำลังจะตกประมาณนี้ครับนะแล้วก็จะมี lower extremity ที่มันมี spasticity ได้มี hyperreflexia ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้การ investigation เนี่ยนะ จริงๆก็คือต้องดู imaging นั่นแหละเพื่อการ confirm นะ ทีนี้ imaging เนี่ยครับ มันจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาปกติ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ทำ ซี ที ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็จะเห็นชัดเจนใช่ไหมว่ามี hydrocephalus แต่ว่าในเด็กเนี่ยถ้าเกิดในเด็กอายุน้อยกว่า หก เดือนเนี่ยไอ้ fontanelle เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไร มันจะยังแบบมันยังไม่ปิดเนาะดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้อัลตราซาวด์เนี่ยได้อยู่นะ เออ ก็อัลตราซาวด์สามารถใช้ได้ในเด็กที่น้อยกว่าหกเดือนนะครับ แต่ถ้าอายุแก่กว่านั้นก็ไป เอ็ม อาร์ ไอ ไม่ก็ ซี ที ก็ได้นะครับนะถ้าเป็น communicating hydrocephalus เนี่ยจะเห็นลักษณะของ ventricle นะ dilate ทั้งหมดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น non communicating จะเห็นเนี่ย ventricle ที่มัน dilate แค่เฉพาะเหนือต่อจุด obstruct นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะ อันนี้ในภาพเนี่ยพี่เป็น communicating hydrocephalus นะ ก็คือแบบโตหมดเลยนะครับ แต่จริงๆ ปกติมันต้องดูหลาย ๆ หลาย ๆ plane นะ เพราะว่าเอ่อ plane เดียวมันก็ไม่ได้เห็น ventricle ทั้งหมดนะ มันต้องดูมากกว่า ต้องดูหลาย ๆ plane นะครับ แต่ว่าปกติถ้าโจทย์ออกมา มันก็จะให้รูปภาพประมาณนี้แหละนะครับ มันก็จะเห็นชัด การ treatment เนี่ยจริงๆ ถ้า definite เลยนะครับ ถ้า communicating hydrocephalus เนี่ยก็ต้องทำพวก shunting นะครับ shunting เนี่ยหมายถึงว่าเอาเอาไอตัว ซี เอส เอฟ เนี่ยมัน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  absorb ออกไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ทำทางเหมือน bypass อะเอาไปลงที่บริเวณ peritoneal ของเรานะครับอ่าในท้องใช่ไหมคือให้มัน bypass มาแบบนั้นเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ในกรณีที่เป็น non communicating hydrocephalus เนี่ยเออในบางกรณีที่มันเกิดจากการแบบ obstruct ที่เป็น acquire ที่เกิดจาก tumor มันมา obstruct อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็คงต้อง treat cause แหละนะครับ remove tumor อะไรออกไปนะครับอ่ะหรือถ้าไม่ได้เกิดจากการแบบ tumor obstruct ก็อาจจะมีการทำ ventriculo ventriculostomy หรือทำ วี พี shunt ได้ประมาณนี้นะครับ อืม ทีนี้ลองมาดูโจทย์กันบ้าง เด็กเทอมห้าเดือนนะ infant ห้าเดือน มี progressive enlarge of his head circumference อ่า head head circum เนี่ยมันดูใหญ่นะครับ normal development เลยนะ แต่ว่ามีเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทายของความสูงแล้วก็น้ำหนัก อันนี้ก็ปกติใช่ไหมครับ แต่มี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทายของ head circumference อ่ะก็ถือว่าเยอะใช่ไหมเออ มี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทายของ head circum เลยก็ถือว่าเป็น macrocephaly นะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยเจอ tense tense anterior fontanelle นะ แล้วก็มี eye deviate inferiorly นะ แล้วก็มี eyelid retraction เนี่ยก็คือเขาพยายามให้ลักษณะของ setting sun eye ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี tense fontanelle แล้วก็ macrocephaly นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องนึกถึงก็คืออะไร Hydrocephalus นั่นเองนะครับ เขาถาม next step management นะ next step management เราควรต้อง confirm นะ ยังไม่มี imaging เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ควรต้องตอบอะไรครับ ทีนี้ imaging เนี่ยในเด็กนึกน้อยกว่า หก เดือนเนี่ยอ่าอัลตราซาวได้ ดังนั้นก็ตอบข้อ E นั่นเองนะอัลตราซาวหัวนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาเด็ก สิบแปด เดือนนะ ไม่สามารถที่จะเดินได้ on his own เออ ปกติเนี่ยเด็กมันก็ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เดือนมันต้องเดินได้แล้วนะ ตามพัฒนาการนะครับนะแต่ สิบแปด เดือนอันนี้คือเขาให้มาก็คือชัดว่ามันมันมันไม่ได้นะครับนะอ่ามีมีแบบว่า irritable นะครับ กระสับกระส่าย กินไม่ดีนะครับ อาเจียนมาหนึ่งเดือนนะครับ ความสูงน้ำหนัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไทนะ แต่ว่า head circum เนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไทเลยก็คือ macrocephaly ใช่ไหม vital sign ปกตินะ ตรวจร่างกายเนี่ย เด็กมันดูแบบซึมๆนะ มี bulging anterior fontanelle นะ ไม่สามารถที่จะเดินได้ ถ้าเกิดไม่มีแบบใครช่วย support นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดให้เดินเองก็ล้มนะ ก็แสดงว่ามีเรื่อง abnormal gait อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาพยายามจะชงมา muscle tone น่ะเพิ่มด้วยนะ แล้วก็ deep tendon reflex สี่บวก ใช่ไหม ขาทั้งสองข้างเยอะนะ ปกติ deep tendon reflex ปกติก็คือแค่สองบวกใช่ไหมในคนปกติ ถ้าเกิดสี่แสดงว่า hyperreflexia ละนะครับ ตรวจบริเวณหลังและปกติ อ่าอันนี้เขาพยายามจะให้มาว่าอะไร ว่าไอ้ตรงตรงตรงหลังเรื่องไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบ spinal cord อะไรเงี้ย พยายามจะพยายามจะบอกมาอ้อมๆนะ เอ็ม อาร์ ไอ brain นะ เจอเป็น symmetrical enlargement ของ four ventricle เลยก็คือแบบ อ่า dilate ทุก ventricle นั่นเองนะ พยายามให้มาก็คือเป็น communicating hydrocephalus นั่นเอง ดังนี้เขาถาม appropriate treatment โอเคนะเมื่อไอข้อเมื่อกี้ยังไม่ได้ investigation ก็ต้องทำ imaging ก่อนใช่ไหมแต่ข้อนี้ imaging มาเรียบแล้ว แล้วเขาถาม treatment ก็ควรแล้วเป็น communicating ดังนั้นเนี่ย ก็ควรต้องทำอะไรครับ ต้องทำ shunting นั่นเองนะครับ ก็เลยตอบข้อ B ventriculoperitoneal shunt หรือ วี พี shunt นั่นเองนะครับ อืม ก็ประมาณนี้เห็นไหมว่าไม่ยากเลยนะ ถ้าออกมาเนี่ยเราก็เก็บได้ง่าย ๆเลยนะครับ พี่เสริมนิดนึงเนี่ยสมมติไอ cerebral aqueduct aqueductoplasty อะไรเงี้ยอ่ะมันก็คือเป็นการ อันนี้เหมือนมันข้องแบบ specific ว่าเออเป็น cerebral aqueduct อะไรเงี้ย แสดงว่าถ้าเป็น choice แบบเนี้ย มันน่าจะหมายถึงแบบพวก non communicating hydrocephalus ที่แบบเอ้ย สมมติ เอ็ม อาร์ ไอ มาแล้วเจอจุดที่มันแบบเฮ้ย cerebral aqueduct มันตันตรงนั้นอ่ะอ่ะถึงค่อยตอบข้อ A อย่างเงี้ย คือคือคือตัวอย่างที่มันจะตอบข้อ A ได้นะครับ อืม นะ ส่วนไอ้ข้อ C ข้อ D พวก furosemide นะ พวก acetazolamide พวกเนี้ย มันทำให้ไอตัว hydrocephalus มันลดลงก็จริง แต่ว่ามันเหมือนเป็น เป็นไม่ใช่ definite อะนะ มันเหมือนเป็นแค่การรักษาเสริมเฉยๆ ดังนั้นถ้าให้ตอบถ้ามันมี choice พวก เอ วี พี shunt ใน non communicating hydrocephalus เนี่ย เลือกตอบแบบนี้ก่อนนะครับ ส่วน serial lumbar puncture เนี่ย ก็คือมันมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ definite มันทำได้แหละ แต่มันไม่ใช่ definite อยู่แล้วนะครับ ถ้านั้นมี choice วี พี shunt เงี้ยมันก็จะดีกว่านะครับโอเคประมาณนี้ เห็นไหมว่า hydrocephalus เนี่ยออกไม่ยากนะครับ เก็บได้แล้วก็เป็น pattern scenario ที่เราแบบพอเดาได้เลย เด็กเล็กๆ macrocephaly นะให้ head circum มาเยอะๆเนี่ย แล้วก็มี sign ของ increased intracranial pressure อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถามเรื่อง imaging ถามเรื่องการ treatment แค่นั้นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าน้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับ ก่อนจากกันไปนะ พี่ขอโปรโมทขายของนิดนึงนะครับ พี่มีคอร์สตะลุยโจทย์นะ เอ็น แอล สอง เนี่ยของ Medicine แล้วก็ของบท Pediatric นะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเนี่ย ก็สามารถทักไปสอบถามที่ ไลน์ แอดด้านล่างใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะ โอเคครับ แล้วเราเจอกันใหม่ใน Day หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ